สวัสดีครับ จ-เจริญพาณิชย์ครับผม เศรษฐกิจย่ำแย่มากเลยนะครับผมช่วงนี้ เราก็จำเป็นจริงๆนะครับ จำเป็นที่ต้องปิดร้านนะครับ เพราะว่าเนื่องจากยอดขายค่อนข้างต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากเลยนะครับผม เราก็จำเป็นต้องปิดนะครับ ปิดร้านนะครับ ปิดร้านนะครับ ไม่ใช่ปิดกิจการนะครับผม คือปิดร้านเพื่อบริหารจัดการอย่างอื่นนะครับ ที่มันมีมูลค่ามากกว่านะครับ คือปกติแล้วยอดขายช่วงเช้านะครับ ก็เราเองก็จะเปิดร้านประมาณตอนเช้านะครับ ประมาณสัก 6 โมงกว่า 7 โมงนะครับ ถึงประมาณสัก 10 โมงนะครับ ประมาณสัก 10 โมงนะครับ ทีนี้ยอดขายจากช่วงประมาณ 10 โมงถึงบ่าย 2 บ่าย 3 เนี่ย มันจะค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วทีนี้ลูกค้าจะมาอีกทีหนึ่งก็ช่วงประมาณเลิกเรียนนะครับ ประมาณบ่าย 3 ครึ่ง ถึงช่วงดึกนะครับ ช่วงเวลาเนี้ยที่เราได้ยอดขายน้อยเนี่ย เราก็จะไปบริหารจัดการอย่างอื่นนะครับ สิ่งที่เราทำก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเข้ามาในเมืองนะครับ ซึ่งจากตัวเมืองมาถึงบ้านเนี่ยก็ประมาณสัก 25 กิโลนะครับ ซึ่งเรามีอีกธุรกิจหนึ่งหรือการบริหารจัดการอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการนำผลผลิตทางการเกษตรเข้าเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลอุดรเข้าตัวท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แล้วก็ตลาดจริงใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกล้วยหอมทองนะครับ ซึ่งเราทำมาค่อนข้างนานแล้วล่ะ ทำก่อนที่จะเปิดร้านนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือกล้วยหอมทองนะครับ ซึ่งเป็นของตัวกล้วยเนี่ยก็จะเป็นของเครือข่ายนะครับผมนะฮะ ส่วนพวกของพวกนี้ก็มีเครือข่ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวท้ายรถนี่แหละครับ ที่ลานจอดรถของห้างนี่แหละครับ ก็เป็นที่บริหารจัดการนะครับ เพื่อทำการติดสติกเกอร์ ติดบาร์โค้ด แล้วก็มาขายที่ตลาดจริงใจภายในเซ็นทรัลนะครับ อยู่ตรงชั้นลอย ชั้นใต้ดินนะครับ ของเซ็นทรัลอุดรนะครับ อยู่ตรงหน้าท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ที่ตรงตลาดจริงใจก็จะมี ทั้งผลไม้พืชผักต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยของเรานะครับ ของเครือข่ายที่ซึ่งเราเอามาบริหารจัดการนะครับ ก็ทำเป็นแพ็คแล้วก็วางเพื่อจำหน่ายให้กับลูกค้า ที่มาช้อปปิ้ง ในห้างเซ็นทรัลนะครับ ตรงตลาดจริงใจนะครับ หน้าท็อป ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ซึ่งในท็อปก็จะมีนะครับ ในส่วนของตลาดจริงใจก็จะมีพวก พืชผักที่เก็บมาจากสวนนะครับ ก็คือสวนจะอยู่หลังร้านนั่นแหละครับ หลังร้านหลังบ้านนะครับ เพราะว่าเราทำ หลายอย่างนะครับ แต่พอเข้า มาในห้าง หรือเป็นของสวนอย่างเงี้ยเราก็จะเข้ามาในลักษณะของแบรนด์สวนบ้านน้อยนะครับ J5 Farm นะครับ ก็จะมีของเราเองด้วยของสมาชิกในหมู่บ้านด้วยนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ปลูกผัก เป็นกลุ่มที่ อยู่ภายในหมู่บ้านนะครับ เราก็ สามารถรับของที่ปลอดสารพิษพวกนี้เข้ามาขายใน ลักษณะของห้างโมเดิร์นเทรดได้นะครับ ซึ่ง ตัว ของเราเองก็ทำการค้าขายทำมี connection กับทางท็อปกับทาง พนักงานที่นี่ พอสมควรนะครับ ซึ่งเราก็ขายมาอย่างที่บอกครับ ขายมาประมาณสัก 5 ปีแล้ว นะครับ นะฮะ นะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ หลังจากบริหารจัดการทางโน้นเสร็จเราก็มาเปิดร้านตามเดิมนะครับ ปิดเพื่อไปบริหารจัดการนะครับ เพื่อให้การบริหารเวลาเกิด ประโยชน์สูงสุดนะครับ ซึ่งเราจะทำอย่างเงี้ยแทบทุกวันนะครับ ก็คือช่วงประมาณสัก9โมง10โมงก็จะทำการปิดที่ร้าน ถ้าไม่มีใครอยู่นะครับ ถ้าไม่มีคนที่เอาบริหารจัดการให้เรา เราก็จะปิดร้านนะครับ ส่วนถ้ามีเราก็จะเปิดร้านไว้นะครับ แล้วก็กลับมาบริหารจัดการช่วงเย็นอีกทีครับผม